วัวตัวหนึ่งหาอาหารอยู่ในท้องนา และบังเอิญก้าวพลาดไปเหยียบลูกกบในแอ่งน้ำจนตายลงเกือบหมด ลูกกบตัวที่เหลือจึงรีบวิ่งหนีมาบอกกับแม่กบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า
แม่จ๋าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่โตเหมือนภูเขาเดินเหยียบพี่น้องของเราตายหมดเลย
เมื่อแม่กบได้ยินดังนั้นจึงค่อยๆพองตัวออกทีละน้อยและถามลูกว่า
ตัวมันใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมจ๊ะ
ลูกกบตอบว่า
ใหญ่กว่านี้อีกจ้า
แม่กบจึงพองตัวขึ้นอีกและถามลูกกบว่า
แม่ตัวใหญ่เท่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นหรือยัง
ลูกกบจึงตอบว่า
ยังจ้ะแม่ ตัวมันใหญ่กว่านี้มาก
แม่กบจึงพยายามพองตัวขึ้นพร้อมกับเสียงของลูกที่บอกให้มันพองตัวขึ้นอีก แม่กบพองตัวจนสุดกำลังและถามลูกว่า
แม่ตัวใหญ่กว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้วใช่ไหม
ลูกกบจึงตอบว่า
แม่ยังใหญ่ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของมันเลย
ด้วยความโมโหแม่กบจึงฝืนพองตัวขึ้นอีก จนกระทั่งมันท้องแตกตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักประมาณตนเองย่อมนำมาซึ่งความพินาศ